สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่องตัวละครเอกพยายามจะจุดๆๆฆ่าทุกวันเล่ม 1นะคะ เนื้อเรื่องย่อก็คือ ฉู่หวีมี 3 สิ่งที่กังวลหากจะสวมบทเป็นตัวร้ายไร้ค่าในนิยายฮาเลม 1. ทำอย่างไรให้พระเอกเป็นพระเอกในฝันเหมือนในนิยายสุดคลาสสิก 2. จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเอกได้อย่างไร 3. จะวางท่าทางอย่างไรไม่ให้เกาะแข้งเกาะขาพระเอก ด้านพระเอกเซียซีก็มี 3 เรื่องที่กำลังเป็นกังวลเช่นกัน 1. ศิษย์พี่ใหญ่ได้เปลี่ยนไปแล้ว 2. ศิษย์พี่ใหญ่ได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ 3. ทำอย่างไรถึงจะได้แต่งงานกับเขา ระบบยินดีด้วยค่ะ โปรยดอกไม้โปรยดอกไม้ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ฉู่หวี เดี๋ยวก่อน แล้วที่บอกว่าเป็นนิยายฮาเลมล่ะ สำหรับเรื่องตัวละครเอกพยายามจะจุดๆๆฆ่าทุกวันเล่ม 1นะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวเราขออธิบายคร่าวๆก่อนนะ ก็คือเรื่องนี้จะเป็นแนวทะลุมิติค่ะ นายเอกคือฉู่หวี เป็นหนุ่มที่ถือว่าเป็นแฟนตัวยงที่ชอบอ่านนิยายออนไลน์มากคนหนึ่งเลย จนกระทั่งเขาได้มาเจอนิยายเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าอภินิหารดาบภูตสวรรค์ ก็เลยตามอ่านมาเรื่อยๆเลย เพราะว่ามีตัวละครหนึ่งที่ชื่อเหมือนกันกับเขาเลย แต่ฉู่หวีในนิยายดันเป็นตัวร้ายค่ะ แถมตอนล่าสุดที่เขาอ่านตัวร้ายตัวนี้ก็ดันตายอีกต่างหาก ตายแบบโดนพระเอกฆ่าตายเลย พออ่านเจอแบบเนี้ยฉู่หวีตัวจริงก็เลยหัวใจแตกสลายมาก ก็เลยบ่นๆๆๆแบบถ้าเป็นฉันนะไม่พลาดแบบนี้แน่ หักคะแนนหักคะแนน แล้วแค่นั้นแหละ เขาก็ถูกดูดเข้าไปเลยค่ะ ไปอยู่ในที่เรียกว่า เป็นเกมสวมบทบาท แล้วก็จะมีระบบปฏิบัติการชื่อว่า 007 ด้วย จนพอเข้ามาในนิยายปุ๊บ ก็จะเป็นช่วงที่พระเอกของนิยายเซียซียังเป็นเด็กๆอยู่ค่ะ ซึ่งตามต้นฉบับออริเนี่ย ตัวฉู่อีตัวร้ายอ่ะก็จะร่วมกับศิษย์น้องในยอดเขากลั่นแกล้งพระเอกกัน พอมาคราวเนี้ยที่ฉู่อีตัวจริงเข้ามาในร่างปุ๊บ ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ พยายามหาทางสานสัมพันธ์เพื่อเกาะขาพระเอกในอนาคตให้ได้ ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนทางด้านบรรยากาศของเรื่องเนี่ยสำหรับเรื่องนี้จะบอกว่าบรรยากาศดีมากค่ะ อ่านไปขำไป คือเนื้อเรื่องตลกมาก เราชอบเวลาที่ เดี๋ยวขอเรียกว่าอาหวีละกันนะคะ คือเราชอบเวลาที่อาหวีคิดในใจมากเลย เห็นเขาบ่นในใจทีไรเราขำทุกรอบ ยิ่งเวลาที่เขาคุยกับระบบแล้วก็เถียงกันเรื่องคอมเมนต์ของคนอ่านนะคะ คือตลกมาก เราชอบความที่เขาจะสามารถหาอะไรมาบ่นได้ทุกช่วงจังหวะที่มันวิกฤตเลย คือเป็นคนที่ค่อนข้างบ่นเก่งเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่บ่นแบบพอดีนะ ไม่ได้มากไปจนทำให้รำคาญนะคะ แต่ว่าจะบ่นออกมาให้แบบพอน่ารักให้เราอ่านแล้วขำตามไปด้วยแบบเนี้ย คือต้องบอกว่าสำหรับอาหวีเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้มองโลกในแง่ดีขนาดนั้น แต่ก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ต่อให้สถานการณ์มันจะฉุกเฉินหน่อย แต่เพราะนิสัยเขาเลยทำให้การมองสถานการณ์ต่างๆอ่ะมันจะเป็นไปในเชิงบวกมากกว่า ก็เลยจะมีการแบบคิด เดี๋ยวก็คิดนู่นคิดนี่บ่นนู่นบ่นนี่อะไรออกมาให้เราพอขำๆฮาๆตามไปได้ตลอด ซึ่งนี่ถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราชอบในตัวของอาหวีมากเลย เขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็พลังบวกเยอะมากค่ะ แต่ว่าก็จะไม่ใช่คนดีที่แบบดีดีจนเกินไปอ่ะ คือเป็นคนที่รู้จักโกรธรู้จักแค้น ไม่ใช่แบบใจดีแล้วให้อภัยไปทั้งหมด เราชอบตรงจุดนี้ของเขามากจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านพระเอกของเรื่องนี้นะคะ เซียซีเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบพระเอกแบบลูกเสือห่มหนังแกะ เราแนะนำน้องเซียซีจริงๆค่ะ คือน้องอ้อนเก่งมาก น้ำตาไหลง่ายมาก เป็นเจ้าเด็กแบบอ้อแอ้อ้อแอ้น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ แต่ว่าต้องโน้ตไว้แบบสำคัญๆเลยว่าทุกอาการที่พูดมาน้องเป็นแค่กับอาอุ๋ยคนเดียวค่ะ คืออยู่กับอาอุ๋ยแล้วน้องจะอารมณ์ดียิ้มจนตาหยีตลอด แต่ว่าเวลาที่อยู่กับคนอื่นก็คือตาขวางตลอดเลยนะคะ เย็นชาเข้าถึงยาก พูดแบบนับคำได้อะ ถ้าใครชอบพระเอกแนวร้ายกับคนทั้งโลกแต่ดีกับเธอแค่คนเดียวเนี่ย น้องเซียซีตอบโจทย์มากจริงๆ เพราะว่าน้องจะอ้อแอะเบะปากน้ำตาคลอแค่กับอาอุ๋ยคนเดียวจริงๆ เป็นเด็กน้อยน่ารัก เป็นเด็กดีให้แค่อาอุ๋ยคนเดียวเลยจริงๆค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพูดถึงฉากที่ชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีสปอยนะ ขอเตือนก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านและกลัวเจอสปอยนะคะ ก็สำหรับฉากแรกที่เราชอบในเล่มนี้นะคะ คือต้องบอกว่าเราชอบตั้งแต่ที่อาอุ๋ยเข้ามาในโลกนี้แรกๆเลยแหละ เพราะว่าพอเขาเข้ามาปุ๊บ เขาก็มีอะไรให้บ่นเยอะมาก <laughs> คือเหมือนมีอะไรให้บ่นตลอดเวลา อย่างตอนที่เขาต้องเข้าไปหาตัวน้องเซียซีในป่าต้องห้าม พอเข้าไปปุ๊บก็เจองูเหลือมยักษ์ก่อนเลย แล้วก็บังเอิญว่าเขาดันเหลือบไปเห็นเศษผ้าสีขาวคล้ายๆที่ตัวเองใส่อยู่ค่ะ ซึ่งมันก็คือชุดศิษย์ในสำนักอะแล้วในป่าต้องห้ามเนี้ยก็มีน้องเข้ามาก่อนแค่คนเดียว ตัวเขาเป็นคนที่2 ตอนเนี้ยเสื้อเขามันก็ไม่ได้มีตรงไหนที่แหว่งไป เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้แค่ว่าเศษผ้าที่อยู่กับงูตัวนี้ต้องเป็นของพระเอกแน่ๆ แล้วพอคิดได้แบบนั้นปุ๊บ อาอุ๋ยก็คิดในใจต่อทันทีเลยว่า เดี๋ยวก่อน ชิบหาย ไม่ใช่ชุดของศิษย์น้องใช่ไหม แกกินพระเอกไปแล้วเหรอ <laughs> คืออาอุ๋ยอ่ะเขาจะมีจังหวะแบบนี้บ่อยมากเลยค่ะ พอเราเห็นเขาคิดในใจแบบนี้ทีไรเราขำทุกทีเลย อีกอย่างคือ ต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกๆเนี่ยสองคนเขาจะยังไม่ญาติดีกันนะคะ เพราะว่าอาอุ๋ยเข้ามาในตอนที่ร่างเดิมน้องอ่ะคือ ร่างเดิมเขาเนี่ยแหละแกล้งน้องไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ น้องก็เลยจะระวังตัวอยู่ตลอด แต่ว่าอาอีเองก็พยายามเข้าหาน้องตลอดด้วยเหมือนกันค่ะ เพื่อให้แผนการเกาะขาพระเอกในอนาคตสำเร็จลุล่วงไปได้ดีๆ เพราะฉะนั้นในตอนเนี้ยหลังจากที่เขามาเจอกันในป่าต้องห้ามแล้วใช่ไหมคะสองคนเนี่ย ถ้าตามเนื้อเรื่องเดิมน้องจะต้องกินผลไม้อะไรสักอย่างเข้าไปเพื่อให้มันมีผลกับพลังในร่างน้องค่ะ แล้วด้วยความที่อาอีเขาก็รู้เนื้อเรื่องอยู่ละ เขาเลยพยายามจะให้น้องกินเพื่อให้มันเป็นไปตามพล็อตเดิม แต่คือน้องก็ระแวงอ่ะ เพราะที่ผ่านมาโดนแกล้งตลอด ก็ไม่รู้ว่าคราวนี้อาอีจะทำอะไรอีก อยู่ๆมาบอกให้กินผลไม้หน้าตาประหลาดน้องก็เลยพยายามปฏิเสธ แต่อาอีก็พยายามจะให้น้องกินเหมือนกัน ในหนังสือก็เลยเป็นแบบชูอีมองเซี่ยซีด้วยความอ่อนโยน กินเลยสิ เซี่ยซีออกอาการหวาดกลัวพร้อมจะใส่เกียร์หมาเผ่นได้ทุกเมื่อ ท่าทางและแววตาของชูอีดูน่าหวาดกลัวอย่างกับปีศาจ <laughs> คือคนหนึ่งอ่ะพยายามทำหน้าอ่อนโยนเพื่อหลอกล่อให้กินนะคะ แต่อีกคนก็มองเป็นปีศาจไปแล้วอ่ะ คือช่วงแรกๆเนี่ยความคิดเขาสองคนเนี่ยจะไปคนละทางเลยจริงๆค่ะ เพราะไม่ว่าอาอีจะทำอะไรพยายามทำดีขนาดไหน น้องก็ระแวงทุกอย่างเลยจริงๆ ต่อให้จะแอบเข้าไปถ่ายพลังเพื่อรักษาน้องทุกคืน แต่ก็ถูกมองเป็นคนที่แบบ มาลวนลามอะ <laughs> คือตอนอ่านเราจะสงสารก็สงสารอาอีนะคะ แต่เราก็ขำไปด้วย เหมือนเป็นคนที่ทำอะไรไม่ขึ้นเลย ไม่ว่าจะทำดียังไงก็ยังโดนน้องมองไม่ดีอยู่ตลอด จนกระทั่งพอหลังจากที่เขาปรับความเข้าใจกันได้เท่านั้นล่ะ ทีเนี้ยบรรยากาศระหว่างทั้งคู่ก็จะเปลี่ยนไปเลยค่ะ คือเราจะชอบอยู่ตอนนึงที่สองคนน่ะเขาจะไปปราบปีศาจกัน คือช่วงเนี้ยต้องบอกว่า บรรยากาศระหว่างสองคนเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วเราอ่ะจะขำตั้งแต่ต้นเลยที่เขาออกจากยอดเขากันนะคะ คือแค่อาอีขี่กระบี่อ่ะก็ทำให้เราขำได้แล้วช่วงเนี้ย ในหนังสือก็คือชูอีอุ้มเซี่ยซีทะยานขึ้นไปบนดาบวารีสวรรค์ก่อนจะพูด ศิษย์น้องข้าจะพาเจ้าบิน พูดจบเขาก็ใช้ดาบวารีสวรรค์ฟิวบินออกไปอย่างรวดเร็ว พอดาบวารีสวรรค์เคลื่อนที่ชูอีก็น้ำตาไหลท่วมหน้า บ้าเอ้ย เปลี่ยนทิศทางยังไงเนี่ย ลดความเร็วยังไง หยุดไม่ได้แล้ว เจ้าโมแต่ไปอยู่ที่ไหนมาตอนซ้อม เบรกอยู่ไหนเนี่ย <laughs> คือพอขี่แล้วก็ควบคุมไม่ได้อะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แล้วประเด็นคือเอาน้องขึ้นกระบี่มาด้วยไง แต่ทางเจ้าน้องก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาค่ะ เพราะว่าคือด้วยความที่ฉู่อีในเรื่องเนี้ยเขาจะเป็นคนที่สง่างามและเย็นชาค่ะ ปกติจะนิ่งๆและสูงส่งอยู่ละ แล้วอาอีเนี่ยพอเข้ามาก็สวมบทบาทได้อย่างดีมาก ดีจนแม้แต่ตอนที่ตกใจเพราะหาวิธีเบรกกระบี่ไม่ได้ก็ยังคงสงบนิ่งอยู่ จนตอนที่นึกวิธีไม่ถ่ายพลังเข้าไปในกระบี่เพื่อให้มันหยุดได้อะแต่ก็บังเอิญมันดันมาหยุดอยู่ที่กลางแม่น้ำพอดีอีก พอกระบี่ไม่มีพลังหล่อเลี้ยงก็ไปต่อไม่ได้ค่ะ ทีนี้ทั้งคนทั้งกระบี่ก็เลยร่วงกันไปหมดเลย แต่ก็เพราะความสูงส่งและสง่างามที่ติดตัวมา เลยทำให้น้องเซี่ยซีไม่ได้คิดว่าอาอีมีปัญหาเลย แต่ดันคิดไปถึงว่าในหนังสือคืองี้ค่ะ เซียซีเห็นท่าทางฉูหวีสุขุมสงบ ก่อนหน้านี้เขากระวนกระวายนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ไม่ตื่นตระหนกแล้ว แม้กระทั่งยังมีเวลาขุนคิด หรือศิษย์พี่ใหญ่ต้องการจะทดสอบเขากันแน่นะ คือน้องคิดไปว่าศิษย์พี่ใหญ่จะทดสอบฝีมือตัวเองเลยจงใจเบรก น้องก็เลยตั้งสติแล้วก็เรียกดาบกลับคืนมาอย่างมีสติค่ะ ในขณะที่คนที่น้องคิดว่ามีสติอย่างอาหวี ความจริงแล้วในใจกำลังร้องตะโกนแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือเขาตกใจมาก จนกระทั่งนะ สรุปแล้วสองคนเขาก็ตกน้ำกันไปทั้งคู่เลยค่ะ ก็คือตอนนี้ต้องบอกว่า คือน้องอ่ะเพิ่งจะอายุ 13 นะคะ น้องยังเป็นเด็กอยู่เลย การฝึกฝนน้องอ่ะก็เลยยังมีพลังไม่เท่ากับอาหวี ต่อให้จะตั้งสติได้ แต่สุดท้ายน้องก็ยังบังคับดาบไม่ได้ แล้วก็ตกน้ำกันไปทั้งคู่ ซึ่งความจริงแล้วคราวนี้ถือว่าน้องทำได้ดีมากแล้วนะคะ ตั้งสติได้เร็วมาก อาหวีก็ยังแอบชมในใจเลย แต่ทั้งน้องอ่ะคือแบบ น้องอ่ะน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ คือน้องอ่ะคิดจริงๆว่าที่ตกลงมาเมื่อกี้อาหวีน่าจะตั้งใจทดสอบฝีมือน้อง แล้วพอทำพลาดทำให้อาหวีตกน้ำมาด้วยกัน น้องก็เลยหงอยมากแบบเซี่ยซีน้ำตาคอเบ้า ดวงตาดำใสแจ๋วคู่นั้นเต็มไปด้วยน้ำตา เขาสูดจมูกแล้วพูดว่า ข้าขอโทษศิษย์พี่ใหญ่ ข้ามันไร้ประโยชน์ คือตอนอ่านแล้วแบบน้องครับ อยากโอ๋โอ๋น้องมาก เจ้าน้องคือน้ำตาคอเลยอ่ะ กลัวพี่เขาโกรธ คือ น้องลูก ทำไมน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ก็ไม่รู้ แต่ในขณะที่น้องน่ารักน่าเอ็นดูมาก พอตัดไปทางฝั่งอาหวีที่ได้ยินน้องพูดแบบนั้นนะคะ เขาก็คิดในใจว่า ไม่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  พระเอกเจ้ามีประโยชน์มาก ถ้าไม่มีเจ้าเราสองคนคงตายเป็นผีไปแล้ว ฉู่อีรู้สึกละอายใจเล็กๆ ไม่รู้ว่าควรตอบกลับอย่างไร ทำได้แต่เพียงรักษาท่าทางสุขุมไว้ เพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกอับอาย <laughs> คือต่อให้จะกลับมาดีกันแล้วนะคะ แต่เรื่องคิดไปคนละทางของสองคนน่ะ ก็ยังเหมือนเดิมเลย ในขณะที่น้องน้ำตาคอเบ้ากลัวศิษย์พี่จะโกรธ รีบบอกแบบศิษย์พี่ใหญ่ท่านอย่าโกรธข้าเลย รอบนี้ข้าไม่ผ่านการทดสอบทำให้ท่านตกน้ำ คราวหน้าข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน ศิษย์พี่ใหญ่อย่าโกรธข้านะ ส่วนทางฝั่งอาหวีพอได้ยินแบบนั้นก็งงมาก ข้างนอกยังทำตัวเป็นสงบนิ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้างในคือฮะอะไรนะ ทดสอบอะไร <laughs> คือจากเนี้ยเราทั้งเอ็นดูน้องแล้วก็ขำอาหวีมากจริงๆค่ะ เขาอยู่ด้วยกันแล้วบันเทิงมาก มันจะเป็นแบบทั้งความน่ารักกับความตลกปนกันอยู่ตลอดเลยอะ แล้วหลังจากนั้นทีนี้ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยค่ะ คือสำหรับเรื่องเนี้ยถือว่าเดินเรื่องเร็วมากนะในความรู้สึกเรา แต่ว่าถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ทิ้งพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปค่ะ ถึงบางฉากจะดูตัดฉึบไปหน่อย แต่ในระหว่างที่ดำเนินเรื่องไป เขาก็จะมีการคอยสอดแทรกเกร็ดเล็กๆน้อยๆเข้ามาอยู่ตลอดเลย ยิ่งโดยเฉพาะกับโมเมนต์น่ารักๆนะคะ อันนี้คือจะมีมาให้เราแอบยิ้มอยู่บ่อยๆเลยค่ะ อย่างในช่วงงานประมูล คือจริงๆต้องบอกว่าเราชอบช่วงงานประมูลทั้งช่วงเลยนะ เพราะว่าจะมีโมเมนต์น่ารักๆที่ดีต่อใจเราเยอะมาก ทั้งความน่ารักของพี่ใหญ่ของอาหวี ไหนจะความน่าเอ็นดูของน้องอีกอะค่ะ คือน้องอะประมูลปิ่นปักผมมาให้อาหวีด้วยนะคะ น้องเป็นเด็กดีมาก แล้วคือในช่วงเนี้ยจะมีอยู่โมเมนต์หนึ่งที่เราค่อนข้างชอบมากเลย คือจะเป็นตอนที่ก่อนงานประมูลเริ่ม ระหว่างที่กำลังนั่งคุยเล่นกันเนี่ย อยู่ๆอาหวีก็หันมาถามแหย่น้องค่ะว่า ศิษย์น้องชอบข้าไหม แล้วทางน้องคือดวงตาเซี่ยซีเป็นประกายวิบวับ เงยหน้าขึ้นมาจ้องมองฉู่อีราวกับจ้องโลกทั้งใบ ในสายตาเขามีแค่ฉู่อีคนเดียวเท่านั้น คือเนี่ยแบบ คุณสำหรับน้องอะอาอีเป็นโลกทั้งใบของน้องแล้วนะคะ เป็นโลกทั้งใบของน้องแล้วอะคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาน้องใช้ชีวิตมาลำบากจริงๆค่ะ น้องโดนแกล้งแบบต่อให้เขาจะไม่ได้บอกรายละเอียดมาแบบชัดเจนว่าโดนอะไรบ้าง แต่จากความระแวงที่น้องมีให้อาหวีกับศิษย์คนอื่นในช่วงแรก ก็ทำให้เรารู้ว่าที่ผ่านมาน้องคงโดนมาหนักจริงๆ จนกระทั่งหลังจากที่อาหวีเข้ามาในร่างนี้ แล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนน้องก็ได้เรียนรู้กันใหม่ ได้รับการดูแล ได้รับการเอาใจใส่จากอาหวีในร่างนี้ ได้รับความอบอุ่น ความอ่อนโยนแบบที่ไม่เคยได้ จนทำให้ จากความระแวงเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมาเป็นความผูกพัน จนกลายมาเป็นความยึดติดเหมือนในทุกวันเนี้ย คือน้องก็มองอาอุ๋ยเป็นโลกทั้งใบไปแล้วอะเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะว่าตอนที่อ่านอะเรารู้สึกยังไงกันแน่ แต่เราชอบโมเมนต์ตรงช่วงนี้มากเลยจริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาต่อจากเมื่อกี้กันนะคะ ก็คือหลังจากที่น้องโดนอาอุ๋ยถามมาแบบนั้นใช่ไหมคะ น้องก็รีบตอบเลยว่าชอบ แล้วพออาอุ๋ยถามมาอีกว่าในอนาคตจะปกป้องข้าไหม น้องก็กำหมัดแน่นเลย แล้วก็บอกว่าแน่นอน จนพอถูกอาอุ๋ยถามมาอีกว่า แล้วถ้าข้าถูกรังแกเจ้าจะทำยังไงล่ะ แต่ว่าพออาอุ๋ยถามจบเนี่ย น้องก็ยังไม่ทันได้ตอบค่ะ พี่ใหญ่ของอาอุ๋ยที่นั่งอยู่ด้วยก็ชวนคุยก่อน อาอุ๋ยก็เลยหันไปคุยเล่นกับทางนั้นแทน เลยไม่รู้ว่าน้องจะตอบอะไร ซึ่งน้องเซี่ยซีของเราก็ เซี่ยซีมองใบหน้าฉู่อีที่กำลังหัวเราะ เขาละสายตาพลางตอบคำถามเมื่อครู่ในใจเงียบๆ ใครกล้ารังแกศิษย์พี่ใหญ่ ข้าจะฆ่ามัน คืออย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นเลยค่ะว่าน้องอ่ะเป็นพระเอกแนวร้ายกับคนทั้งโลกแต่ดีกับเธอแค่คนเดียว จากโมเมนต์ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเวลาอยู่กับอาอีน้องจะเป็นเด็กน้อยน่ารักน่าเอ็นดูมาก กลัวทำได้ไม่ดีกลัวศิษย์พี่ใหญ่โกรธจนหน้าหงอยน้ำตาคลอเลย แต่พอพูดถึงว่าจะมีใครมารังแกศิษย์พี่ใหญ่ปุ๊บ ความดุร้ายตามธรรมชาติของน้องก็ออกมาหมดเลยค่ะ คือน้องคิดไว้เลยว่าถ้าน้องโตเมื่อไหร่น้องจะปกป้องศิษย์พี่ใหญ่ให้ดีๆเลย คืออย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้น้องยังเด็กอยู่ค่ะ พวกพลังความสามารถอะไรแบบนี้ก็เลยจะยังไม่ค่อยเยอะ เวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นอาหวีเลยจะเป็นคนจัดการซะส่วนใหญ่ จนทำให้น้องแบบ น้องแอบไม่พอใจอายุตัวเอง <laughs> คือน้องหงุดหงิดที่ตัวเองอายุน้อยเลยทำอะไรมากไม่ได้ ต้องให้ศิษย์พี่ใหญ่จัดการทุกอย่าง คือน้องอะ ตอนที่เราเห็นน้องคิดแบบนี้นะคะ เราเอ็นดูน้องมากเลยอะน้องน่ารักมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ จนกระทั่งเวลาผ่านไป 3 ปี ทีนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่สำหรับเรามันสนุกมากเลยค่ะ ตอนที่อ่านอะนอกจากโมเมนต์พระนายที่ทำให้เราทั้งยิ้มทั้งขำแล้ว เราว่าเนื้อเรื่องตรงช่วงหนอนกินคนอะสนุกดีมากเลย อ่านแล้วมันลุ้นๆตื่นเต้นดีสำหรับเราคือเขาสลับระหว่างความตื่นเต้นของเนื้อเรื่องกับโมเมนต์น่ารักๆของอาอุ๋ยกับน้องได้พอดีมากๆ อ่านแล้วมันไม่ขัดเลยอะค่ะ ออกจะเอ็นดูน้องมากด้วยนะ ยิ่งโตน้องก็ยิ่งอ้อนอาอุ๋ยเก่งมาก อ้อนตั้งแต่ที่เริ่มออกจากยอดเขาเลยอะค่ะ คือพอตอนที่เขาขี่กระบี่กันเนี่ยนะ คือเขาจะไปกันเป็นกลุ่มเลยนะคะ ไปกันหลายคนมากๆ ก็จะต่างคนต่างแยกกันขี่กระบี่ใช่ไหม แต่ทีนี้พอขี่ไปได้สักแป๊บหนึ่งน้องเนี่ยก็จะเก็บกระบี่ของตัวเองละ เราก็กระโดดขึ้นไปอยู่บนกระบี่ของอาอุ๋ยค่ะ แล้วก็แกล้งๆบอกแบบข้าเหนื่อยแล้ว เสร็จแล้วก็กอดเอวอาอุ๋ยยิ้มแฉ่งเลย คือโอ้ยหมั่นเคี้ยวมาก แล้วคืออาอุ๋ยก็ไม่ได้ว่าด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเคยชินกับสัมผัสแบบนี้กันไปแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้น้องเกาะไปด้วยกันแบบนั้นแหละ แต่ก็จะมีแอบคิดในใจตอนที่น้องบอกว่าข้ายืนบนดาบศิษย์พี่ใหญ่สบายใจสุดแล้ว อาอุ๋ยก็จะคิดในใจแบบเด็กน้อย เจ้าลืมเรื่องที่ข้าขี่ดาบเร็วเกินไปจนทำให้ตกดาบในปีนั้นไม่ได้หรอ สบายใจหรอ วางใจหรอ <laughs> คือนอกจากจะเอ็นดูน้องที่หาเรื่องอยากอยู่ใกล้ศิษย์พี่แล้ว ตอนอ่านช่วงเนี้ยเราก็ยังตลกกับความคิดของอาอุ๋ยด้วยค่ะ คือเขาเป็นคนที่จะมีความคิดแบบนี้ออกมาทำให้เราหลุดขำได้ตลอดเลยจริงๆ ยังจะมีอีกโมเมนต์หนึ่งในช่วงนี้ จะเป็นตอนที่สองคนเขาจะพักโรงเตี๊ยมกัน และอาอุ๋ยก็ดื่มจนเมาด้วย แล้วมันแบบ คือน้องอ่ะก็จะได้จูบอาอุ๋ยเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นตอนที่อาอุ๋ยกำลังสลึมสลือแบบไม่ค่อยมีสติอ่ะ ก็เลยไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนทางน้องพอได้สติกลับมาน้องก็ตกใจมากเหมือนกัน จนตบหน้าตัวเองเลย แต่ถึงจะกำลังโมโหตัวเองยังไง น้องก็ยังจับอาอุ๋ยให้นอนบนเตียงดีๆนะคะ ช่วยถอดรองเท้าแล้วก็ห่มผ้าให้ด้วย คือยังดูแลศิษย์พี่ใหญ่อย่างดีเหมือนเดิมเลย แต่ก็ด่าตัวเองไปด้วยอ่ะ แล้วคือสรุปคืนนั้นน้องก็ตบตัวเองไป2ทีแถมตบแรงมาก จนตื่นมาตอนเช้ามันก็ยังเป็นรอยอยู่เลย จนอาอุ๋ยที่ตื่นมาแบบไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น พอเห็นหน้าน้องแดงเป็นรอยขนาดนั้นก็นึกว่าตัวเองเป็นคนทำ ก็คิดในใจแบบ บ้าเอ้ย ไม่จริงใช่ไหม ที่แท้เมื่อคืนก็เมาอาละวาดเจ้าของร่างเดิมเข้าสิงทุบตีพระเอกใช่ไหม <laughs> คือจากที่ตรงเนี้ยเราจะสับสนตามความรู้สึกผิดที่เผลอไปฉวยโอกาสตามน้องใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นว่าเรามาขำกับความคิดอาอุ๋ยแทนค่ะ แล้วคือเขาเลิกลักมากเลยนะ คิดไปกันใหญ่มากในหนังสือคือ ฉู่อีตกใจจนวิญญาณแทบออกจากร่าง ทำลายพระเอกรอบนี้ ความสัมพันธ์ดีๆที่ผ่านมา3ปีคงไม่เหลือแล้วใช่ไหม แววตาพระเอกดูเศร้าสร้อยและน่ากลัว เมื่อเซียซีเห็นสีหน้าฉู่อีดูเศร้าเสียใจ พลันรู้สึกตกใจ ศิษย์พี่ใหญ่เป็นอะไรไป ฉู่อีตีความเองอย่างฉับพลัน ตีข้าแล้วยังแซงว่าไม่ได้ทำ <laughs> คืออาหวีกลัวน้องโกรธจนลนไปหมดแล้วค่ะ คือเชื่อไปแล้วว่าตัวเองตอนเมาต้องเป็นคนทำน้องแน่ๆ ก็เรียกน้องแบบศิษย์น้องซีเอ๋อ แล้วคือน้องอ่ะก็ไม่เคยโดนอาหวีเรียกแบบนี้ ตามปกติก็เรียกศิษย์น้องศิษย์น้องนั่นแหละ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่โดนเรียกว่าซีเอ๋อค่ะ ก็เลยทำให้น้องเองก็ตีความไปอีกทางเหมือนกัน <laughs> คือน้องคิดว่าหรืออาหวีจะจำเรื่องที่โดนจูบเมื่อคืนได้ น้องก็เลยเริ่มลนเหมือนกัน แต่ว่าพอตอนที่น้องตัดสินใจจะคุกเข่าสำนึกผิด อาหวีที่ก็รู้สึกผิดเพราะคิดไปเองเหมือนกันเนี่ย ก็พูดขึ้นมาก่อนว่าศิษย์พี่ไม่ได้ตั้งใจจะทุบตีเจ้า จนน้องที่ได้ยินแบบนั้นก็ฮะทุบตีเหรอ น้องก็เลยอึ้งๆไปแป๊บนึงค่ะ ถึงค่อยนึกออกว่าบนหน้าตัวเองมันยังมีรอยอยู่ น้องก็เลยรีบบอกไปว่าศิษย์พี่ใหญ่ไม่ได้ทุบตีข้า แล้วก็แก้ตัวแบบเมื่อคืนข้าฝันร้ายก็เลยตีตัวเองแบบไม่รู้ตัว แต่ทางอาหวีก็ยังนึกว่าน้องกำลังแก้ตัวให้ตัวเองอยู่ค่ะ คือเอาจริงๆอะถึงปกติเราจะเห็นเขาคิดอะไรตลกๆแบบกลัวน้องโกรธกลัวน้องเอาดาบมาแทงตัวเอง <laughs> อะไรแบบเนี้ย แต่ความจริงแล้วอาหวีเขาก็เลี้ยงน้องมา3ปีแล้วนะคะ เลี้ยงมาตลอดอยู่ด้วยกันมาตลอด มันก็เลยเหมือนเริ่มจะมีแบบเป็นความรักเป็นความผูกพันแล้วอะพอคราวเนี้ยคิดว่าตัวเองเมาแล้วเผลอไปตีน้องอาหวีรู้สึกผิดมากเลยนะคะ เห็นหน้าน้องเป็นรอยตบแบบนั้นเขาก็ปวดใจมาก พอได้ยินน้องเหมือนจะแก้ตัวให้ตัวเองอีก เขาก็เลยบอกน้องว่าไม่ต้องพูดแล้วศิษย์พี่เข้าใจ แล้วพอพูดเสร็จเขาก็ยื่นมือไปลูบแก้มน้องอะแล้วก็บอกต่อว่าตีข้าคืนเถอะ แต่คือในขณะที่อาหวีรู้สึกผิดมาก ตัดมาทางเจ้าน้องที่โดนลูบแก้มก็คืออึ้งไปแล้วค่ะ แล้วด้วยความที่พอโดนลูบแก้มแบบเนี้ยระยะห่างระหว่างสองคนมันก็เลยมีแค่นิดเดียวเองอะน้องก็เลยได้โอกาสมองอาหวีแบบระยะใกล้มากๆ แล้วจนเผลอคิดในใจไปว่า ไม่คิดว่าศิษย์พี่ใหญ่จะน่ารักขนาดนี้ แล้วจะบอกว่าฉากเนี้ยจะเป็นฉากที่เราได้เห็นความเจ้าเล่ห์ของน้องกันแบบเต็มๆเลยค่ะ เพราะในหนังสือคือ เซียซีอมยิ้ม สัมผัสใบหน้าฉูหวีอย่างอ่อนโยน หลีตายิ้มราวกับสุนัขจิ้งจอกตัวน้อย พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ปนด้วยความน้อยใจและระมัดระวัง ศิษย์น้องจะมีสิทธิ์อะไรไปตีศิษย์พี่ใหญ่ล่ะ ถ้าศิษย์พี่ใหญ่อยากชดใช้ความผิด ก็ให้ศิษย์น้องกินปลาแทนแล้วกัน อาจเป็นเพราะว่าฉูหวียังสวมเสื้อคลุมไม่เรียบร้อยดี ไหปลาร้าอันงดงามจึงโผล่ขึ้นมาให้เห็นบางส่วน เซียซีจ้องฉูหวีด้วยสายตาลึกซึ้ง เขาเลิกคิ้วพร้อมกับพูดชัดถ้อยชัดคำ ศิษย์น้องอยากกินปลา ฉูหวีหนาวสั่นอย่างไม่มีสาเหตุ คือเนี่ยความจริงแล้วน้องเป็นเจ้าจิ้งจอกห่มหนังกระต่ายอะค่ะ ที่ผ่านมาที่ทำตัวน่ารักตาใส เพราะความจริงแล้วน้องหวังจะกินปลามาตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอบอกนิดนึงนะคะว่าหวีแปลว่าปลานะคะ ที่น้องบอกว่าอยากกินปลาก็คือนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นอะ หลังจากที่เราอ่านมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ ชื่อเรื่องก็เด้งขึ้นมาในหัวเราปั๊บเลย แต่ว่าทางเจ้าปลาน้อยเนี่ย ต่อให้จะแอบรู้สึกหนาวแปลกๆ เสียวสันหลังแปลกๆ แต่ก็ยังไม่คิดนะคะว่าน้องจะหมายถึงตัวเอง พอได้ยินน้องบอกแบบนั้นก็ยังตอบกลับไปอีกว่า ถ้าอยากกินปลาแถวๆนี้น่าจะมีขายนะ <laughs> คืออาหวีตอนนี้น้องไม่ได้ใสๆแล้วนะ ระวังตัวหน่อยค่ะ แล้วหลังจากที่ผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะแยะเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าในระหว่างนั้นก็จะมีโมเมนต์เล็กๆน้อยๆเข้ามาให้เราแอบยิ้มอยู่ตลอด อย่างตอนที่จะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักค่ะ เจ้าน้องเขาก็จะมาขอถุงหอมของอาหวี ซึ่งอาหวีก็เตรียมไว้ให้น้องนะ พอได้ไปน้องก็ดีใจใหญ่เลย ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ แล้วก็เก็บไว้อย่างดีมากๆ พอเก็บเสร็จแล้วก็บอกว่าในเมื่อศิษย์พี่ให้ของขวัญแล้ว ศิษย์น้องก็ต้องให้ของขวัญศิษย์พี่เหมือนกัน แล้วน้องก็เอาของที่เตรียมออกมาให้ คือเป็นพู่ห้อยดาบที่น้องเป็นคนทำเองเลยค่ะ น้องทำมา2อัน อันนึงของตัวเอง ส่วนอีกอันก็ให้อาหวี เป็นอารมณ์แบบพู่ห้อยดาบคู่อะ น่ารักมาก แล้วก็จะมีอีกโมเมนต์หนึ่งในช่วงงานประลองค่ะ อันนี้ก็จะน่ารักมากเหมือนกัน เราชอบในความอวยศิษย์น้องกับท่านอาจารย์ของอาหวีมาก คือน้องเซี่ยซีอะได้จับฉลากลงไปสู้ก่อนค่ะ แล้วน้องก็ชนะแบบขาดลอยเลย พอคู่ต่อสู้ลุกขึ้นมาไม่ได้แล้ว น้องก็บอกว่าชนะแล้ว แล้วอาหวีที่ดูอยู่ก็คิดในใจแบบโอ้โห พระเอกเท่มาก แต่ตรงเนี้ยเราเห็นด้วยจริงๆค่ะ เพราะน้องเท่มากจริงๆ แต่ว่าด้วยความที่คู่ต่อสู้ของน้องคราวเนี้ยเป็นศิษย์สำนักเดียวกันนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าการประลองเนี้ยมีศิษย์เข้าร่วมจากหลายสำนักเลยค่ะ แต่เขาจะไม่ได้แบบจับสำนักนู้นมาสู้กับสำนักนี้อะไรแบบเนี้ยนะ แต่ว่าจะเอาชื่อของทุกคนทุกสำนักมารวมกันแล้วก็จับฉลาก เลยทำให้ศิษย์สำนักเดียวกันก็มีโอกาสจะได้สู้กันด้วย แล้วบังเอิญว่าคนที่น้องเซี่ยซีสู้ด้วยเนี่ยเป็นศิษย์เอกของเจ้าสำนักเดียวกันพอดีค่ะ อาหวีก็เลยแอบกลัวว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาทีหลังหรือเปล่า ก็เลยหันมาหาท่านอาจารย์ของตัวเองก็บอกว่า ท่านอาจารย์ศิษย์น้อง แต่พูดได้แค่นั้นท่านอาจารย์ก็ยกมือขึ้นมาห้ามไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าข้ารับผิดชอบเอง อาหวีก็เลยได้มากรีดร้องในใจอีกรอบ ก็กรีดท่านอาจารย์แบบท่านอาจารย์ก็เท่มากเหมือนกัน <laughs> คือช่วงงานประลองเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราได้เห็นความหล่อความเท่ของน้องเซี่ยซีกับท่านอาจารย์กันชัดๆเลยค่ะ ไม่แปลกที่อาหวีจะเสียอาการขนาดนี้ พอตอนอ่านเราก็เป็นเหมือนกันเลย คือท่านอาจารย์แบบ ท่านอาจารย์เท่มากจริงๆค่ะ รักลูกศิษย์มาก แล้วก็ตามใจอาหวีกับน้องมากๆด้วย เวลามีเรื่องอะไรกับคนนอก ท่านอาจารย์จะออกหน้าให้ตลอดเลย เป็นท่านอาจารย์ที่น่ารักมากอ๋อแล้วก็โมเมนต์น่ารักน่ารักในช่วงเนี้ยจะยังไม่จบด้วยนะคะ เพราะพอหลังจากที่น้องเซี่ยซีชนะเรียบร้อยแล้ว น้องก็จะต้องกลับขึ้นไปหาท่านอาจารย์กับศิษย์พี่ค่ะ แล้วคือจังหวะที่น้องขึ้นไป จะเป็นตอนที่อาหวีกำลังลูบหัวศิษย์น้องสามอยู่พอดี พอเห็นแบบนั้นน้องก็เลยชักสีหน้าเลย ช่วงเนี้ยคือเราสงสารศิษย์น้องสามมาก ในขณะที่อาหวียังไม่รู้สึกอะไรก็เลยลูบหัวศิษย์น้องสามอยู่ ในใจศิษย์น้องสามก็คือ ศิษย์น้องสามตัวสั่นด้วยความกลัว ศิษย์พี่ใหญ่ท่านอย่าลูบหัวข้าอีกเลย หน้าศิษย์พี่รองดูกระหายเลือดเหมือนจะฆ่าคนได้แล้ว ฉู่อีหันมาเห็นเซี่ยซีที่อารมณ์ไม่ดีนัก จึงหันมาหยิกแก้มเขา ในดวงตาแฝงไปด้วยรอยยิ้ม เป็นอะไรไป ทันใดนั้นดวงตาที่เย็นเยือกของเซี่ยซีกลับมาลายหายไป เหลือเพียงน้ำใสๆเอ่อล้นออกมา ข้าไม่เป็นไร พูดจบก็กระโดดกอดแขนฉู่อีอย่างมีความสุข พร้อมกับซุกตัวเข้ากับร่างฉู่อีอย่างยิ้มแย้ม คือช่วงเนี้ยนอกจากเราจะสงสารศิษย์น้องสามแล้ว เราก็ยังหมั่นเคี้ยวเจ้าน้องมากจริงๆค่ะ กับคนอื่นนี่ตาขวางใส่ตลอด แต่พออาอีหันมาปุ๊บก็รีบเปลี่ยนมาอยู่ในร่างน่ารักปั๊บ กลายเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นเลยค่ะ จนกระทั่งเวลาจะผ่านไป 10 ปีเลย พอสองคนเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาอีก็รู้สึกว่านิสัยน้องอะเริ่มเปลี่ยนไปนะ คือแต่จริงๆเราก็รู้สึกว่าน้องเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย แต่เหมือนเราจะรู้สึกว่าน้องยึดติดกับอาหวีขึ้นเยอะมากๆ เมื่อก่อนว่าตัวติดอาหวีแล้ว แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นติดมากจนแทบจะปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้เลย เมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่น้องจะงอแงอ้อนขอไปไหนต่อไหนกับอาหวีใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นงอแงขออยู่ด้วยเพราะกลัวว่าจะโดนทิ้งอะค่ะ ถึงบางครั้งเราจะแอบหมั่นเคี้ยวจนอยากตีไปบ้าง แต่เราก็เอ็นดูน้องมากๆด้วย คือน้องน่ารักมากจริงๆ แล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดอะไรขึ้นอีกเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมเลย เนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ในระหว่างนั้นก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแทรกเข้ามาให้เราทั้งขำทั้งเขินอยู่เต็มไปหมดเลย จนกระทั่งในเล่มนี้จะมาจบอยู่ตรงที่น้องกับอาหวีต้องพาศิษย์ในสำนักไปตามหาของวิเศษในมิติลับกันค่ะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เราก็ต้องมาอ่านต่อในเล่มที่2กันนะคะ ก็สำหรับการรีวิวนิยายเรื่องตัวละครเอกพยายามจะจุดๆๆฆ่าทุกวันเล่ม1ก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะฟังกันได้แบบเพลินๆและแฮปปี้กับการฟังนะ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังมากๆ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ